สวัสดีคุณผู้ชมทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ มา ปักเบ็ดครับ แล้วก็เก็บเบ็ดมาได้พักหนึ่งแล้วครับ แปดเก้าอัน เมื่อคืนผมไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันมืดผม เลยไม่ได้ถ่าย นี่ครับผลงาน ปลาดุกครับ ปลาดุกกับปลากดหนึ่งตัว เดี๋ยวเราชมต่อไปครับ ข้างหน้าจะได้ไหม แต่ตอนนี้เก็บเบ็ดไปได้แป๊บเดียวผมรู้สึกหนักมากเลย อาจจะสั่นๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมาเลย มือใช้มือถืออย่างเดียวครับ นะครับ
ไม่เงิน
โอ้เจออีกแล้วครับ เจออีกหนึ่งตัวแล้วครับของใหญ่ เป็นมันเป็นคลองนะครับ
ปักตัวมันบวกคว้าตัวว่ะ
<laughs> ปลากินเบ็ดแต่ว่าเบ็ดไม่ติดไปติดข้างตัว โอ้ยจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้นะครับ โอ้ย นี่ครับโจเลยครับ ดูไซส์แต่ละตัวครับ
คว้าตัวไป บ่ บ่บ่ถูกบ่บ่ถูกมันมา
ปลาหลังนี้เกี่ยวข้างตัว
มันไม่ถูกปากไป ถูกตัวไปวิ่งผ่านมาหัว
โอ้ย ยังเก็บไม่ถึงไหนเลยครับ ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า
เบ็ด เบ็ดยังไม่ครึ่งเลยนี่ โอ้ย
โอ้ นี่ครับ เมื่อวานผมก็เจอนะ ไอ พอมาติดเบ็ดแล้ว หางมันแหว่งไม่รู้มันโดนอะไรครับ เพื่อนๆคนไหนที่พอจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเคยเป็นแบบนี้ก็ บอกได้ครับ ว่าเมื่อวานผมก็เจอครับแบบนี้เลย หางมันจะแหว่งไปแบบนี้ครับ เหมือนโดนอะไรกัด ไปต่อครับ หนทางยังยาวไกลแต่ตอนตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยแล้ว นะครับหลังนี้หลังนี้โดนอีกแล้ว หลังนี้โดนอีกแล้วครับ อ๋อ ปลาช่อนน้อยครับ ปล่อยดีไหม <laughs> ช่อนน้อย อ๋อหนักอีกแล้วครับ
ลงมารับมือว่า หลังนี้กูก็บุก หลังนี้หลุดปะเนี่ย
อ๋อหลังนี้พลาดครับ หลุด ดึงไปเกี่ยวหญ้าแล้วหลุดครับ
หลุดมันนานแล้วมันหลุดนานแล้วไม่มีเงี้ยงละ เงี้ยงหมดละ
เดี๋ยว พอหมดชุดนี้ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ เอ้ยเปลี่ยนเบ็ดใหม่ เพราะว่า เบ็ดเก่าแล้ว
นี่จะปลาด้วย
ไปกันต่อครับ รู้สึกหนักครับ อ๋อหลังนี้พลาดครับ ไม่ติด
ออกมามันก็เพื่อนออกมาเพื่อนออกมาดูดิ
ปลาเยอะมากครับปลาตัวใหญ่ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันสั่นนะครับเพราะผมผมไม่มีอุปกรณ์ ปากขึ้นยอดไม้ ปลาดึงขึ้นยอดไม้ หลังนี้ไม่จับครับเขียดยังอยู่
มาจากไหนกันนักหนาวะ
หนักนะครับ <laughs> ไม่รู้มันมาจากไหน
มาจากไซนี่มันขึ้นที่แต่ละตัวนะ ขึ้นตัวตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
หลุดจากบ่อเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อีกตัวแล้วกินแล้วบ่ ตัวหนึ่งตัวแล้วบ่ ตัวแล้ววิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่ครับ ข้างหน้าครับดิ้นอีกแล้วครับมีดิ้นอีกแล้ว อะไรครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นครับ
ช่อนช่อน
อะไรครับ ช่อนครับ
อะไรวะ เชือกเบ็ดเชือกอะไรวะ
ลากไม้
ลากไม้ ลากไม้เชือกเบ็ด เชือกนี่แหละ
อ๋อเชือก
เชือกนี่แหละ
เชือกเบ็ด แต่ช่อนไซป๊อกครับ
นี่ ติดพันมั่วตัวมันเลย อ่ะ เอ้ย นี่ ฉันไอ้ฉัน
ครับ ครับไม้คลอง นี่ครับติดอีกแล้วครับปลาอะไร ลุ้นครับลุ้นปลาอะไรครับ น้ำวันวันอยู่ครับ โอ้ย ดึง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  โอ้ช่อนครับช่อนครับช่อนไซสวย นี่ครับ นี่ช่อนไซสวย สวยๆเลยครับตัวนี้
ไม่ได้ปลากี่ตัววะ ไม่ได้ปลากี่ตัว
ถ้าไปช่อนตัวเดียวเดียวเมื่อคืน เมื่อคืนใช้ไส้เดือนเกี่ยวครับ ปลา เล็กๆกินหมดไวครับ ปลาใหญ่กินไม่ทันเลย เมื่อคืนก็ได้ปลาช่อนไปตัวเดียว ไซส์เท่า เท่าไซส์เท่าเท่าตัวเมื่อกี้ครับไซส์ไม่ใหญ่มาก สองสามขีด ใหญ่กินครับหลังนี้ ครับ ไม่ติดครับไส้เดือนครับเหยื่อหลังนี้ไส้เดือน ถ้าใช้ไส้เดือนเกี่ยวมันจะ หมดไว้ครับเพราะว่าปลาเล็กมันจะมากินหมด โอ้ กบอีกแล้วครับกบโดด เมื่อคืนผมมาส่อง กู้เบ็ดนะครับกบเยอะมากครับ อาจจะเป็นคลิปต่อไปครับ คลิปกู้
ล่องเรือ
ล่องเรือหากบ ไม่ใช่ล่องเรือหาลัก ล่องเรือหากบครับ คอยติดตามชมครับ นี่ไม่ไม่กินอีกแล้วครับ เมื่อยมากครับตอนนี้โอ้โห ดูครับมือเป็นรอยเลย ไปครับ ฝั่งนี้ไม่ติดเลยอะป่า เฮ้จักกู ตรงนี้ไม่มีเบ็ดครับ
นี่
ไม่มี ช่อง ผิดช่อง ไม่ติดครับเหยื่อหายไปแล้ว เหยื่อเขียดหายไปแล้ว
ฟังชันหรือไม่
ตอนนี้เหมือนอยู่กรุงเทพครับ ตลิ่งชัน
ชันตะลิงชัน
ขึ้นไม่ดีอาจมีล่วงน้ำ ถ่ายแบบเลี้ยวๆเลยครับไม่ต้องตัดต่อ ไม่ติด ลุ้นหลังต่อไปครับ หลังสุดท้าย จะติดไม่ติด ดึงครับ แต่ว่าไม่รู้ติดเปล่า โดนขโมยครับ หลังนี้โดนขโมยครับ เพราะว่า ปักไว้เบ็ด ปักเขียดครับลอยน้ำแต่ว่าพอดึงออกดึงออกเบาๆเลย แล้วก็เบ็ดจมน้ำไว้ด้วย หลังสุดท้าย พลาดครับโดนขโมย เรียบร้อย โอเคครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามครับ ตอนนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วหนักครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ แล้วผมจะนำไปปรับปรุงนะครับเพราะว่าผมก็เป็นช่องใหม่ๆยังไม่รู้อะไรมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึง ช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ